AunPun Vlog
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเราอยู่ที่ทำบุญค่ะ เราจะมาทำบุญกันค่ะ
เราอยู่ที่ โอเคค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เราไปกันเลย
ไปค่ะ มาเลยค่ะ มาตรงนี้ค่ะ มาเดินมาตรงนี้เร็ว หยอดที่สะดือเลยค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย ตรงนี้ก็คือ จี้กงค่ะ เทพเจ้าจี้กง
หนูอยากให้เงิน
ฮะ
หนูอยากให้เงิน
หนูอยากเลยนะ
ให้เงิน
อยากได้เงิน เอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาให้ตรงนี้
เอาเงินไปหยอดตรงนี้เหรอคะ อ่ะเนี่ยเอาไป อ่าโอ้ เก่งมากเลย
พี่อามอุ้มหนูเลยพ่อ อุ้มหนูเลยอะ
พี่ทำอุ้มหนู
แต่หนูได้อยากโรงเรียนด้วยนะ
ตรงนี้จะเป็นโซนให้อาหารปลานะคะ
ไปค่ะอ่ะอันปันถือไปเลยได้นะถือไหวเปล่าไม่ไหวอ่ะปัดโปไป
ค่ะถือไปเลยค่ะ ไป ไปด้วยกัน คราวนี้ไป
พี่บีมเอาแม่
พี่อามหนูได้
อ่ะ มานี่เร็วปะ มาให้อาหารปลากันเร็ว
โอเค
เอา เอาขนมฝากพ่อไว้ก่อนได้ไหมคะ
เดี๋ยวมันตกน้ำ
ไปค่ะ พี่ทำไปแล้ว อันปันถือไปเลย อืม
โอ้ย เอ้หนูชอบอ่ะ
อืม หนูชอบ ไหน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 
ตอนนี้เราทำบุญกับเสร็จแล้วค่ะ
เรากำลังเดินกลับไป เอาไหว้พระด้วยค่ะไหว้พระ ทางนี้ลูก ทางนี้ฝั่งนี้ อันปันขายังไม่เห็นเลย ไหว้พระหน่อย ไหว้สวยๆ แบบ โอเคค่ะ
เราทำบุญเสร็จแล้วค่ะ เราจะไปกินบุญจูกันค่ะ
เย้ ไปกินบิงซูกันต่อใช่ไหมคะ โอเคเลยค่ะ ไป
นี่เราอยู่นี่บูตู เราอยู่หน้าร้านแล้วค่ะ
เราอยู่ร้านบิงซู อ่าเราเข้าไปเลยไหมคะ
เอาค่ะ
ไปเลย ได้ค่ะ อ่ะไปดูตรงเมนูไหมคะ อ่ะนั่งนั่งนั่ง
Happy birthday ย้อน
วันเกิดเอง ไง
Happy birthday ย้อนหลัง
เอ
อีกอีกเดินเก้าอี้มาเดี๋ยวอันปันเดินต่อ
อ
อาปันมานั่ง นี่แล้วก็
Happy Birthday พ่อเมื่อวาน อันนี้ Happy Birthday เองไง
อ่ามา
งงใช่ไหมวันเกิดตัวเองเนี่ย นะอีบมาเร็วคุณทำมา birthday นะอีบก่อน
อ่ะเริ่มอ่ะหนึ่ง
เดี๋ยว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 หากัน เอายังเอายังเอายัง
เอายังเอาเนี่ย
เอา
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้อันนี้
เร็ว เดี๋ยวก่อน
อันนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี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 ่พ่อน้อย
ขอ
เอาใหม่ค่ะลูกขาเดี๋ยวก่อนไหน
โอ้ มี
พกมาเอง
มาเอง
ไม่มีติดไม่ติด
ไม่ได้แล้ว
เออช่วยด้วยช่วยด้วยเติมแก๊สมาแล้วนะเนี่ย พกมาเองเทียนก็เอามาเองเห็นไหมเนี่ย
สามรอบ
เทียนอ่ะ
สองรอบ
น้องเกินเทียนดับ
รอบโอเค
ของบุญธรรมเอาของบุญธรรมสั่งมาให้
รอบแรก Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you.
อีกทีนึง
Happy birthday
มันหานี่ละมัน
Happy birthday
ยุบยิบยุบยิบมันยุบยิบอยู่มัน
Happy birthday Happy birthday
ได้แล้ว ได้
เป่า
อืม เอาพี่ทำอวยพรนะอีกเร็วพี่ทำ
ขอให้นาย ขอให้นายโชค
ขอให้
ฮะ
ดีตลอดทั้งปี
แน่นะอี
ขอบคุณครับ